ชิมคำแรกแหกมานเด้ พ่อครัวตำเพิ่น สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มากินส้มตำปลาร้าต่อน ตำแบบลาวๆ เด้อจ้าพี่น้อง ปลาหยัง ปลาหมอบ่ อันนี้ปลากระเดิดจ้าพี่น้อง เดี๋ยวปลากระดี อันนี้ย่างเนื้อคู่กับส้มตำจ้าพี่น้อง ผักสลัดกรอบมากเลยค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ นะคะ อยู่พี้จ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง อยากเข้า กินแล้วนะ กินแล้วนะ ชิมคำแรกแหกมานเด้ หอมไปเลย อันนี้ลืมเอาออก ผักก็ตั้งนานแล้ว เดี๋ยว ปลาร้าต่อนเดี๋ยวค่อยชิมนะ กินอย่างนี้ เค็ม เค็มแบบนี้ เฮ้ย กลาง มาตก พ่อครัวตำเพิ่น ปลาแดกมันแซ่บเนาะ ถ้าปลาแดกบ่แซ่บ ตำก็บ่แซ่บ แม่นบ่ เนื้อเนี่ยอาจจะแห้งนะ <laughs> ย่างน้ำไปหน่อย ไปคนตำเด้อ เดี๋ยวกินตอนน้อยๆ เอาเข้ามาเลย นี่ตอนน้อยๆ ยำเข้าแล้ว ค่ะ แซ่บนะ คำสุดท้ายละ ข้าวต้องฮ้อน เสือฮ้องไห้ แตะเบาะบะเบาะบะ โอ้ย จ้ะ ของเขาแซ่บ จ้ำน้ำไปแล้ว เอาพี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะ อันนี้ไว้พ่อครัว เนี่ย ผักก็ยังเหลือ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เอากราบคำว่าสวัสดีจ้า